สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์จะมีตัวดีลงให้เอฟซีเบิ่งเด้อค่ะ พอดีคุณแม่เพิ่นส่งเลขมาให้เฮาจ้ะ เพิ่นถูกงวดที่แล้ว เพิ่นถูกหลายจ้ะ เพิ่นมีสูตรคำนวณนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะ อยากแบ่งปันให้ได้โชคได้ลาภนำกัน เลขเพิ่นมีที่มาที่ไปเด้อจ้ะ แต่เพิ่นก็บ่อยากออกชื่อออกเสียงเนาะค่ะเนาะ จะให้เอฟซีเบิ่งนำกันเด้อค่ะ วันนี้เพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขอสงวนนามแหน่ เพิ่นว่าบ่อยากเป็นคนดัง เพิ่นว่าจ้ะ พ่ออุทิศกำลังจะลงให้จ้ะ เด้อเอฟซีมาเอานำกันเด้อ กล้วยนี่หลายๆ สุกแล้วสุกอีกอยู่นี่ พ่ออุทิศว่า โอ้ย เพิ่นบ่อยากดอกของบ้านเฮา บ้านของโบราณ เพิ่นกินบ่เป็นดอก กินเป็นแต่แม่พิมพ์นี่ล่ะ แต่ว่าเพื่อนอยู่เมืองนอกเพิ่นคิดมักนำอยู่กล้วยก็ได้ ส่งมาให้แหน่ว่าซั่น เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดส่งไปให้เด้อหมอเด้อ ตากมาให้เฮาแหน่ เฮาสิกินกับข้าวว่าซั่น พ่ออุทิศหัวเราะ แสดงว่าเฒ่าแล้วว่าซั่น บางหันสุกหลายหลาย จั่งว่าถามพ่ออุทิศมีเครือใหญ่ๆ บ่ เอาไว้ให้หมู่จักเครือแหน่ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะเฮ็ดงามๆ ส่งไปให้ แต่ว่าช่วงมันบ่แดดเด้อหมอเด้อ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย บางหันตากให้ลูกสามหวียังเป็นอาทิตย์ก็บ่แห้ง ได้ใส่ฟรีซไว้ ปรากฏว่าจะเฮ็ดหยังก็มีแต่อันฝนมีแต่ฟ้ามาว่าซั่นดอก ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้า
จั่งว่ากำลังสิเบิ่งนี่ล่ะ เพิ่นส่งเลขมาให้ ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน
โอ้ เพิ่นได้หลายเนาะจ้ะเนาะ จั่งว่าดีใจนำเพิ่น เพิ่นคำนวณถูกซุงวด แต่ว่าเพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อย แม่พิมพ์หั้นบ่ทันลง บ่ทันได้มั่นใจจ้า ย้านเพิ่นอยากให้แต่พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ แต่เจ้าของก็ยังอัน เบิ่งอยู่ซื่อๆ นั่นละว่าซั่นดอก มักก็มัก 98 พู้นแหล้ว แต่เลขลาวมัน 97 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นถูกหลายจ้ะ
จ้า มัน
พ่ออุทิศกำลังขยายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีแต่ผู้ฮักพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เด้อ เพิ่นเล็ดตน เพิ่นอยากให้มีโชคมีลาภนำกัน
นี่ประวัติเก่าเพิ่น
นี่จ้ะ นี่ ของงวดที่แล้วเพิ่นคำนวณ
งวดที่แล้วเพิ่นเป็นสูตรคำนวณของเพิ่น เพิ่นได้
คำนวณออกมา เป็นสูตรคำนวณเพิ่นจ้ะ
ออกมามีสามตัว นี่เด้ ตัวเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วเด้อ เอาประวัติเก่าเบิ่งซะเกิน
อันนี้ประวัติเก่าเนาะค่ะเนาะ ของงวดที่แล้ว
ประวัติงวดเมื่อกี้นี่แหละ
จ้ะ
งวดที่แล้วเมื่อกี้
สูตรคำนวณเพิ่น เพิ่นมีสูตรคำนวณเพิ่นจ้ะ
เพิ่นสิจับออกมาแม่พิมพ์นี่ เพิ่นสิจับมาได้
นี่ล่ะ เพิ่นจับ 79 ออกมา 79
71 73
จ้ะ
เพิ่นเข้าสู่งวด
เข้าทุกงวดจ้ะ
นี่ได้เลขหลักเพิ่น เพิ่นสิวงกลมไว้นี่ เข้า 7 7 เข้า 9 เข้า 1 นี่ที่เพิ่นลงวงกลมไว้นี่ เพิ่นเฮ็ดใส่กันไว้นี่ แม่พิมพ์ 7 เพิ่นก็มาลงไป 7 เด่นเลย นี่ 9 1 นี่เพิ่นก็จะลงมาลง 3 เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ ปานเพิ่นมาจับคู่ให้แล้วนี่ 7 9 7 1 7 3 งวดที่แล้ว
เพิ่นส่งมาให้แม่พิมพ์อยู่เด้อ แม่พิมพ์หังบ่เข้าใจน่ะนะ แม่พิมพ์ก็เลยบ่ได้เว้าสู่เอฟซีฟังเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าให้แนมเบิ่งก่อนก็ได้ เพิ่นว่านั่นนะ
แต่ว่าเฮาก็แนมมันคือกันนั่น
แต่ว่าแนมเบิ่งว่าเข้าอีหลีบาดเลย ก็เลยดีใจจ้ะ โอ้ย
มีสามคู่หนึ่ง
มีสามคู่หนึ่งเลขเอฟซี งวดที่แล้วนี่เพิ่นจับออกมา
เฮาเขียนอันใส่นี่ไว้ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนำ หมอแม่พิมพ์นี่
จ้ะ งวดที่แล้วมันเข้า แต่ว่าเลขเพิ่นก็คำนวณออกมาเข้าทุกงวด เพิ่นว่าแม่พิมพ์บ่ต้องไปอันเมื่อยดอกว่าซั่น เดี๋ยว
ต้องไปหาว่าซั่นเพิ่นว่า
จะเฮ็ดให้เพิ่นว่า เพิ่นใจดีเด้อจ้ะ
79 71
คนบุญจ้ะ คนบุญเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ดวงเฮงนี่ละ มีสูตร เพิ่นคำนวณมา เพิ่นบอกพ่ออุทิศก็เฮ็ดติล่ะว่าซั่น พ่ออุทิศหังปึกหลายว่าซั่น ปวดหัวว่าซั่น <laughs> เราเลยหัวเราะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอกซั่น คุณแม่เอฟซีแม่พิมพ์อยู่ชลบุรีเด้อค่ะเด้อ อยู่ชลบุรีจ้ะ อยู่ชลบุรีก็มี อยู่ชัยภูมิก็มี อยู่ระยองก็มีเด้อ ผู้เพิ่นแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากให้ได้จ้ะ เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นนี่ละ เพิ่นก็บ่ได้ไปเอาหม่องใดดอกจ้ะ เพิ่นมีสูตรของเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นก็เข้าทุกงวด เพิ่นว่า พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นั่นเมื่อยหลาย มีแต่ไปหาเลขมาให้เอฟซีเบิ่ง เพิ่นลิโตนซาดว่าซั่น เพิ่นอยากให้ไปลงโลดว่าซั่น ของแม่นี่เข้าสู่งวดคือกัน มื้อนี้ก็จะไปหาพ่อหนุ่มอีสานเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาโชคเอาหมานมาให้กันจ้ะ เพิ่นคำนวณไว้ให้แล้วละ ต่องวด มันเข้าอันสามตัวท้ายลอตเตอรี่
รางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่
อันหนึ่งก็เข้าหม่องหนึ่ง
พากันฮ้องใส่กันอยู่เมื่อวานนี่ โอ้ย
นี่ได้แม่พิมพ์บาดนี่ นี่ เลขเพิ่นคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนี่
สิเห็นหุงบ่น้อ เบิ่งเอา
เห็นอยู่วะ ย้ายอีกนะ โอ้ สิไปเฮ็ดเอานี่เด้ นี่ เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่
เบิ่งบ่ชัดเด้อจ้ะคุณแม่เอ้ย
เบิ่งบ่ชัดอยู่ แต่ว่าจ้ะ เบิ่งอันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ล่ะ
จ้ะ เพิ่นเฮ็ดคือบางหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ
บาดนี้เพราะว่าที่สิเขียนมาให้ ผู้เพิ่นเขียน
จ้ะ แม่เราก็เฮ็ดออกมาให้แล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่
51
ใช้เวลาอยู่เด้อจ้ะ ส่วนสิเฮ็ดได้เนาะ
โอ้ย คันเพิ่นบ่ฮัก เพิ่น
คันเพิ่นบ่ฮัก เพิ่นมาสิมาเสียเวลาเฮ็ดให้ว่าซั่น เพิ่นเลยโตนพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นี่ล่ะ เนี่ยจ้ะ
บ่หลายตัวดอกเลข
อยากให้ได้
นี่แหละแม่พิมพ์เพิ่นกำลังอัน คำนวณอันเขียนที่ว่าเพิ่นบอกมานั่นน่ะ สูตรคำนวณของเพิ่น
เข้าสู่งวดจ้ะ
เข้าสู่งวด
แต่ว่าแม่พิมพ์ก็แนมไว้นี่ล่ะ ก็บ่ทันกล้าลงปานใดเนาะ
ย่าน
นี่เด้อค่ะ คุณแม่เพิ่นเป็นตัวเลขส่งมาให้จ้ะ เกรงใจพร้อม
แต่ว่าก็ขออนุญาตเพิ่นแล้ว
ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อนี่แม่ ลงได้บ่ เพิ่นอยากให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศนั่นนะ แต่ว่าแม่พิมพ์อยากแบ่งปันบาด <laughs> อยากให้เอฟซีได้นำกันจ้ะ นี่ล่ะตัวที่เพิ่นจับคู่ให้งวดนี้เด้อ เอฟซีเด้อ แต่แม่พิมพ์ก็อยากแบ่งปัน
51 53 55
53 55 จ้ะ
เพิ่นเลขคำนวณนะครับเด้อ เลขคำนวณ นี่งวดที่แล้วแม่พิมพ์
งวดที่แล้วเด้อจ้ะ
นี่ นี่
เข้า
มันสิมาสามคู่จังซี่ล่ะ
มาซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นคำนวณออกมา
มันก็เข้า 79
79
เพิ่นได้เป็นแสนพุ้นเด้ มึงอ้างบน
จ้ะ
แล้วก็งวดนี้
งวดนี้ก็ตัวนี้ล่ะจ้ะ 51 53 55 นี่เขาที่ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งเนี่ย แม่เขาคำนวณออกมา
แต่ไม่พิมพ์ เออ นี่เด้อ นี่ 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 นี่
นี่ล่ะจ้ะ
นี่เพิ่นคำนวณออกมาแล้ว จับออกมาเหลือสามตัว
ว่าอัน แบ่งปันนี่เด้อแม่เด้อ อยากให้ต่องวดเนาะพ่ออุทิศเนาะ ให้เอฟซีแนมเบิ่งนำกัน
ให้มาเฮาก็เว้าสู่ฟัง แต่ว่านี่ล่ะประวัติมันเพิ่นเข้า เฮาก็อยากเว้าสู่เอฟซีฟัง
เพิ่นเข้าจ้ะ เพิ่นเป็น 4 479
เพิ่นมัก 4 คือว่าเฮา เพิ่นมัก 4 คือเฮาล่ะ คือเฮามัก 89
คือเฮามัก 8
98 นี่ล่ะ
98 นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็ถูก เพิ่นถูกเป็นแสนจ้ะ จังว่าดีใจหลาย โอ้ย งวดนี้ขออันลงในเด้อแม่เฮาเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ แบ่งปันในเด้อจ้ะ ขอให้เอฟซีแนมนำกัน ผู้ใดมักก็ตามเด้อค่ะเด้อ แต่แม่พิมพ์ก็มักแล้วล่ะ
ซื้อนำผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนี่แล้วซื้อเลข
อาศัยดวงผู้เพิ่นโชคนี่ล่ะบาดที่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็จะไปหาพ่อเฮาแหละ เดี๋ยวจะไปละจ้ะ ลงให้เอฟซีเบิ่งก่อน เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ
นี่ล่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถ้ามีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นดวงดีดวงเฮง คุณแม่เฮา แม่พิมพ์ก็ซ่อมมาหลายงวดแล้วล่ะ ซ่อมมาหลาย
ซ่อม แต่ว่าเห็นย่านเพิ่นบ่ให้
จ้ะ ลง ย่านเพิ่นเว้าให้นั่นนะ เพิ่นอยากให้พ่ออุทิศเพิ่นว่า <laughs> แม่พิมพ์เลยขอว่า เออ ให้เอฟซีนำแน่จ้ะ พอได้แบ่งปัน สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ